การประกันภัยของโครงการเนี่ย เห็นไหมว่า contractor all risk ผู้รับเหมา รับทุกเรื่อง มันเป็นประกันภัยที่ผู้รับเหมาต้องรับทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าไอการที่เขารับทุกเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีข้อยกเว้นอยู่ ซึ่งทุกครั้งที่มันเกิดปัญหาขึ้นมาก็เพราะว่าข้อยกเว้นนี่แหละ มันจะมีประเด็นขึ้นมาทุกครั้งคือข้อยกเว้นที่เราไม่ได้ไปดู ส่วนใหญ่กรมธรรม์พวกนี้เนี่ยมันจะระบุข้อยกเว้นซึ่งทางเจ้าของหรือผู้รับเหมาเนี่ย ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าเราดูไม่รอบคอบในการเริ่มทำกรมธรรม์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่ที่ผู้รับเหมา พอผู้รับเหมา เขาต้องมีความเสี่ยงในการรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลับไปที่ต้นทุนของโครงการ นั่นคือเขาต้องไปบวกอะไรซ่อนไว้อยู่ในราคาค่าก่อสร้างทั้งหมด นะครับ ไอการที่เราจำเป็นต้องทำเนี่ยเนื่องจากว่าเวลามันเกิดเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นการบรรเทาหรือว่าลด ความสูญเสียจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผมยกตัวอย่างเช่นในกรณีถ้าเป็นรถยนต์ ถ้าเราไม่ทำประกันภัยรถยนต์เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเวลาซ่อม เราต้องจ่ายเต็มทั้งหมดถูกไหม แต่ถ้าเราทำประกันภัยรถยนต์เนี่ย เวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นประเภทชั้นต่างๆเนี่ย การบรรเทาความเสี่ยงภัยที่มันเกิดขึ้นจากการสูญเสียทั้งนั้นน่ะ มันจะลดลงเพราะเราได้เสียค่าเบี้ยไปแล้ว ก็จะเห็นว่า CAR เนี่ยมันก็จะเป็นการบรรเทาภัยที่เกิดขึ้น จากการก่อสร้างโดยผู้รับเหมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าทางเจ้าของโครงการ ควรจะทำนะครับควรจะทำไอ้ตัวประกันภัยตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เกิดกรมธรรม์แล้วก็เวลาเราประมูลงานเนี่ยเราต้องเอา policy ตรงนี้ให้ผู้รับเหมารับรู้ด้วยเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายส่วนแรก ส่วนที่ไม่คุ้มครองที่ผู้รับเหมาต้องไปดำเนินการต่อให้มันคุ้มครองแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าส่วนต่างๆที่เราจะพิจารณาเนี่ยมันมีอะไรที่เราควรต้องไปติดตามหรือระมัดระวัง เพื่อให้โครงการเนี่ย สามารถมีตัวรองรับ หากเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นเนี่ยเรามาดูว่าวิธีการทำประกันภัยเนี่ยมันมีกี่วิธี อันแรกคือบริษัท ทำกับบริษัทโดยตรง วิธีเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทประกันภัย เราจะออกข้อกำหนดที่เราเสียเปรียบไหม เพราะนั้นถ้าเราเป็นเจ้าของที่จะไปทำประกันกับบริษัทประกันภัยโดยตรงเนี่ยถ้าเราไม่มีทีมที่รู้เรื่องกฎหมายหรือเชี่ยวชาญทางด้านประกันภัยโดยตรงเนี่ย ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆการเคลมประกันการเรียกร้องสินไหม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเราไม่มีความ ชำนาญเนี่ยทางบริษัทประกันภัยจะออกเงื่อนไขในกรมธรรม์ให้เราค่อนข้างหละหลวม แล้วเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเบิกอะไรไม่ได้เลย นะ ข้อพึงระวังนะว่าเวลาทำประกันอย่าไปทำโดยตรงหรืออีกประเภทหนึ่งคือ ทำผ่านตัวแทนบริษัทประกัน ตัวแทนบริษัทก็คือตัวแทนบริษัทนั่นก็คือผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่บริษัทเช่นกัน นะครับสองวิธีแรกเนี่ยไม่เหมาะอย่างยิ่ง สำหรับกรณีที่เราจะไปทำเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำโครงการแค่โครงการเดียวเต็มที่ก็ 2-3 โครงการ กับบริษัทประกันภัย ถ้าเราใช้วิธีที่3หาโบรกเกอร์จริงๆไม่น่าจะเรียกโบรกเกอร์นะเขาจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการทำประกันภัย ให้เรามากกว่าโบรกเกอร์มันก็เกี่ยวกับตลาด เงินทุนต่างๆพวกนี้นะ ในหน้าประกันภัยเนี่ย เขาจะทำประโยชน์ให้เราค่อนข้างได้เยอะกว่ายกตัวอย่างเช่นเขารู้จักบริษัทประกันภัยหลายๆบริษัท เขาจะรู้เงื่อนไขผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นของแต่ละบริษัทประกันภัย แล้วก็เขาจะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเราคือลูกค้าหรือเจ้าของโครงการหาผลประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า นี่คือหน้าที่ของโบรกเกอร์หรือที่ปรึกษาทางด้านประกันภัยเพราะฉะนั้นเวลาจะแนะนำให้ทางเจ้าของโครงการทำประกันภัยเนี่ยควรจะแนะนำโบรกเกอร์ให้ไปด้วยแล้วก็ไปคุยกันในส่วนของรายละเอียดต่างๆ ตรงไหนไม่ครอบคลุมตรงไหนต้องการเพิ่มเติมแล้วมันก็จะเป็นที่มาของเบี้ยประกันที่มันจะถูกลงเพราะว่าโบรกเกอร์เนี่ยเขารู้จักหลายโครงการเขารับเราเป็นคนหนึ่งเป็นลูกค้าคนหนึ่งของเขาอีก10โครงการก็เป็นลูกค้าของเขาเขามีอำนาจต่อรองกับบริษัทประกันภัยโดยตรง เพราะนั้นไอ้ค่าเบี้ยประกันต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกลงการเคลมต่างๆโบรกเกอร์เขาชำนาญเกิดกรณีอย่างนี้ติดต่อใครส่งเอกสารถึงใครมีระยะเวลาการเคลมเท่าไหร่ประเภทแบบมาเร็วเคลมไวอ่ะ นะครับเกิดเรื่องอะไรปุ๊บติดต่อโบรกเกอร์เข้ามาก่อนละ แล้วเขาจะมาเคลียร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเอกสาร ภาพถ่ายหรือสถานที่เกิดเหตุพวกนี้พอเขาเตรียมเสร็จเขาก็จะส่งเรื่อง เข้าไปที่บริษัทประกันภัย โดยที่เจ้าของโครงการหรือว่าผู้รับเหมาเนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับเพียงแต่ว่ารายงานความเป็นจริง ให้กับทางโบรกเกอร์รับทราบว่ามันเกิดเหตุเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในส่วนของวิธีการทำประกันภัยเนี่ย เราควรจะทำกับ ใคร นายหน้าใช่ไหมนายหน้าหรือที่ปรึกษาประกันภัย แต่ถ้าเป็นโครงการของทางราชการ เราจะเห็นว่ามันมีระบบระเบียบ ทางด้านพัสดุ ในการเบิกจ่ายต่างๆการทำประกันภัยของโครงการที่เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยเราจะให้ผู้รับเหมาเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด นะครับ มันจะต่างกันระหว่างโครงการที่เป็นของเอกชนกับของราชการ ถ้าเป็นของราชการ ผู้รับเหมาทำเอง แต่ถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยเจ้าของทำเองเพราะว่าเจ้าของเป็นคน รับค่าชดเชยที่จะเกิดขึ้นจากความเสียหาย ส่วนจะส่งต่อให้ผู้รับเหมา หรือจะให้บุคคลที่3นั่นก็ไปคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้พยายามให้ สไลด์มันกระตุกกระตุกหน่อย กันหลับเพราะเดี๋ยวต้องหลับแน่บ่าย อิ่มๆระยะเวลาที่ควรจะทำประกัน คุณว่ามันควรจะทำตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วงกำลังก่อสร้างส่วนใหญ่จะคิดว่าพอเริ่มก่อสร้างแล้วควรทำเลย แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะแนะนำเจ้าของให้เรียกโบรกเกอร์เข้ามาคุยก่อนที่โครงการจะเกิดขึ้น นะครับในช่วงออกแบบเนี่ย ดีที่สุดเลยเพราะว่าทางโบรกเขาจะถามว่าโครงการมีมูลค่าเท่าไหร่ มีงานอะไรบ้าง ไม่ได้รวมแค่เฉพาะตัวอาคารที่เราจะสร้างเขาก็จะมา site survey ดูว่าขอบบริเวณทั้งหมดมันมีอะไรที่อาจจะเกิดความเสี่ยงเขาก็จะบอกทางเจ้าของให้ได้รับทราบก่อน แล้วก็มีระยะเวลาที่จะไปติดต่อหาบริษัทประกันเพื่อจะได้ดูผลประโยชน์หรือว่าการชดเชยที่มัน คุ้มค่าที่สุดให้กับโครงการแล้วก็เบี้ยต่างๆเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ควรทำประกันภัยคือระยะเวลา เหตุผลหนึ่งก็คือเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเวลาผู้รับเหมาจะเข้ามาเสนองานเนี่ยถ้าเขาเห็น policy หรือกรมธรรม์ฉบับนี้แล้วเนี่ยสิ่งต่อไปที่เขาจะทำได้คืออะไร เอาไปคิดว่าค่าเสียหายส่วนแรกที่เขาต้องจ่ายแต่ละกรณีถ้ามันเกิดเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ มันเป็นต้นทุนของเขา นะครับ อันไหนที่เขาไม่ครอบคลุมเขาต้องไปทำประกันภัยเพิ่ม นั่นก็คือต้นทุนของเขา อันไหนที่มันมีครอบคลุมอยู่แล้ว แต่การคุ้มครองมันต่ำเขาก็ต้องไปคิดความเสี่ยงตรงนั้นเพิ่ม ซึ่งก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเขา มันก็จะเป็นต้นทุนที่แสดงถึงค่าก่อสร้างระหว่างการ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระยะเวลาที่ควรทำประกันภัยคือ ถ้าเป็นไปได้ ก่อนเริ่มโครงการ แต่ถ้าโครงการเริ่มไปแล้วเนี่ยทำได้ไหมได้นะทำได้ตลอดเวลาเลย แล้วถามว่าเราไปทำใกล้ๆเสร็จดีไหมหรือว่าทำช่วงเริ่มต้นโครงการดี ถ้าใกล้ๆเสร็จมันอาจจะมีระยะเวลาการคุ้มครองน้อยลงเบี้ยอาจจะถูกก็ได้นะ ดีกว่าไหมหรือว่าพอใกล้ๆจะเสร็จแล้วเราไม่ต้องทำก็ได้ เนาะพอใกล้ๆจะเสร็จแล้วไม่ต้องทำก็ได้เนาะ ดีไหมเพราะมันจะเสร็จแล้วนี่ไม่ได้ ตรงนี้ต้องระวังใกล้ๆจะเสร็จแล้วเนี่ยตัวดีเลย เพราะว่ามูลค่าที่ทางผู้รับเหมาก็ตาม เจ้าของก็ตาม ได้ลงทุนไปแล้ว จ่ายเงินงวดไปจนอาคารจะเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่ที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันเกิดตอนงานใกล้จะจบนี่แหละ เพราะฉะนั้นมูลค่าพันล้านที่โครงการลงทุนไป ผู้รับเหมาลงทุนไป มันจะสูญสลายในพริบตาเลย ถ้าคุณทำประกันภัยไม่ cover จนโครงการสิ้นสุด เพราะฉะนั้นระยะเวลาการทำเนี่ยควรจะทำตั้งแต่เริ่มโครงการเลย เวลาของกรมธรรม์เนี่ยอย่าให้มันขาดนะครับ อย่าให้มันขาดหรือว่าหมดอายุ เวลาเราทำเนี่ยสมมุติโครงการ 12 เดือนก่อสร้างตาม Master Schedule ที่เราวางไว้เนี่ย 12 เดือน ระยะการประกันเนี่ยเราอาจจะเผื่อไว้สัก 3 เดือน เผื่องานเก็บ เผื่ออะไร เผื่องานมันไม่เสร็จ เผื่อการก่อสร้างล่าช้า เราก็ดูขนาดของโครงการแล้วกันว่าควรจะเผื่อไว้สักกี่เดือน แต่ไม่ได้ตั้งเป้าว่าโครงการเราจะทำช้านะ เพียงแต่ว่าเรา ลดความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น จากอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ อันนี้ระวังให้กลับไปดูนะว่ากรมธรรม์ที่ทาง owner หรือผู้รับเหมาทำเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ ถ้ามันสิ้นสุดก่อนที่โครงการจะเสร็จ อันนี้งานเข้า แล้วก็ก่อนที่มันจะสิ้นสุดเนี่ยเราต้องเตือนเจ้าของก่อนแล้วนะ3 เดือน 6 เดือนเนี่ยต้องเตือนว่าประกันมันจะสิ้นสุดอีก 3 เดือนข้างหน้า หรืออีก 6 เดือนข้างหน้า เรียกโบรกเกอร์มาคุย เพื่อจะต่อขยายอายุสัญญาไอ้กรมธรรม์ตัวนี้ออกไป เหตุผลเพราะว่าอะไร 1 อาคารใกล้เสร็จ มูลค่าทรัพย์สินสูง โอกาสเสี่ยงที่เกิดความเสียหายที่มันมีค่อนข้างมาก มูลค่าค่อนข้างมาก สูง ทางบริษัทประกันภัยส่วนใหญ่จะ ถ้าเราไม่แจ้งก่อนล่วงหน้า ไม่ได้ไปถึงสุด ไม่เหมือนประกันรถยนต์นะ ก็จะต่อให้อัตโนมัติ แต่อันเนี้ยไม่ได้ เขายิ่งเห็นโอกาสเสี่ยงสูงเท่าไหร่เนี่ย เขายิ่งจะไม่เอา หรือถ้าเขาจะเอาเนี่ย มันเป็นโอกาสของเขาแล้ว ใครเสียเปรียบ เจ้าของเสียเปรียบนะ อันนี้เป็นการบริหารโครงการอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเกี่ยวกับประกันภัย ส่วนใหญ่จะละเลยตรงนี้ประกันภัย ก็เท่านั้นน่ะไม่เห็นเคยใช้ ไม่รู้ด้วยซ้ำไปมันมีเงื่อนไขอะไร แล้วเดี๋ยววันนี้ที่แจกไปมันจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะให้เรียนรู้กัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ควรจะทำก็คือก่อนเริ่มโครงการ แล้วก็ระวังไม่ให้